พบกับ FM WORLD 70 แรงม้าครับราคา 646,500 บาท เริ่มต้นดาวน์เพียงแค่ 100,000 บาทสำหรับตัวตู้แอร์ 646,500 บาท ตู้แอร์สวยๆ อย่างนี้ไฟหน้ามีไฟสปอตไลท์ข้างบนด้วยนะครับผมหม้อน้ำขนาดใหญ่เพลาหน้านี่ต้องบอกเลยว่าใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ เป็นระบบเพลาตั้งตรงขนาดใหญ่ มีกระบอกบังคับเลี้ยว เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับแต่นี้ซ่อมบำรุงง่าย ดาวน์100,000นี่เฉพาะตัวรถอย่างเดียวนะครับพี่น้องค่าดาวน์120,000เนี่ยพี่น้องจะได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ดาวน์120,000ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นได้ด้านหน้าและได้ผานด้วยนะครับ ระบบกรองอากาศก็เป็นรองอากาศหมุนวนข้างบน และกรอง 2 ชั้นเป็นกรองกระดาษ 2 ลูกนะครับผมตู้แอร์ก็เย็นฉ่ำสบายอารมณ์มีพัดลมช่วยทำให้เหมาะกับประเทศไทยที่ต้องการความเย็นมากกว่าปกตินะครับผมมีกระบอกไฮดรอลิกข้างหลังช่วยในการยกช่วยในการกดได้ถึง 3 ตัน 5 เลยนะครับผมตัวนี้สบายสบายสำหรับ 70 แรง FM WORLD ครับ เป็นระบบเกียร์ shuttle ด้วยนะครับ เดินหน้าถอยหลังโดยใช้คันโยกหนึ่งเดียวที่อยู่ด้านซ้ายมือของเรานั่นเองครับผม และเป็นระบบเทอร์โบด้วยนะครับ 4 สูบเทอร์โบ มาดูด้วยกันเลยครับ